สวัสดีค่ะ Lert Farm วัวต้นน้ำ Beef Master สำหรับเช้านี้นะคะ พาทุกท่านมาชมภาพบรรยากาศ ฟาร์มวัว สายพันธุ์เนื้อ สายพันธุ์ Angus อยู่ที่โหนนาว จังหวัดซูริก ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ไปติดตามชมกันค่ะป้ายเตือน ระวังไฟฟ้าช็อต สำหรับการเลี้ยงวัวในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็จะนิยมการใช้รั้วไฟฟ้าในการกำจัดเขตของวัวค่ะ เพื่อความสะดวกสบายค่ะ แสงแดดอ่อนๆยามเช้า ช่วงเวลา แปดโมงเช้าค่ะ วัวที่อยู่ในฝูงที่ปล่อยให้ค้างคืนในทุ่งนะคะ เป็นการเลี้ยงวัวแบบปล่อยทุ่ง ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านะคะ คือวัวสายพันธุ์ Angus ค่ะ เป็นวัวสายพันธุ์เนื้อ อีกสายพันธุ์หนึ่งที่นิยมเลี้ยงในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะสำหรับทำเลที่ตั้งของฟาร์มวัว Angus ฝูงนี้นะคะ จะมีลักษณะเป็นเนินเขาค่ะ มีพื้นที่ในการปล่อยเลี้ยงมากพอสมควร แล้วก็จะอยู่ห่างออกมาจากหมู่บ้านนิดนึงค่ะ สำหรับฝูงวัวที่เห็นนี้นะคะ จะเป็นฝูงวัวตัวผู้ค่ะ มีแม่พันธุ์อยู่หนึ่งตัวค่ะ สำหรับวัวกลุ่มนี้นะคะ เป็นวัวตัวผู้ที่หย่านมแล้วค่ะ ก็จะแยกออกมาเลี้ยงอีกแปลงหนึ่งค่ะจากลักษณะที่เห็นนะคะ เป็นการเลี้ยงเพื่อเตรียมที่จะส่งต่อค่ะ แต่ว่าในการเลี้ยงไม่ได้ใช้อาหารเสริมหรือว่าอาหารข้น เป็นการใช้หญ้าค่ะ แล้วก็เป็นการเลี้ยงแบบปล่อยทุ่งค่ะ เป็นการเลี้ยงแบบธรรมชาติค่ะ สำหรับที่นี่เขาจะนิยมเลี้ยงวัวแบบปล่อยทุ่ง แล้วก็เน้นเลี้ยงแบบบีโอ เลี้ยงแบบธรรมชาติค่ะ สำหรับในคอกนี้นะคะ จะสังเกตดูก็คือว่ามีวัวตัวผู้ตัวหนึ่งที่ยังไม่หย่านมค่ะ ก็เลยจะต้องมีตัวแม่พันธุ์เข้ามาอยู่ใน ในทุ่งฝูงนี้ด้วยค่ะ สำหรับเจ้าลูกวัวตัวนี้คิดว่าน่าอายุน่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าเดือน ห้าเดือน หกเดือนค่ะ อาจจะยังไม่หกเดือนดี เพราะว่าดูลักษณะจากรูปร่าง แล้วก็ดูแม่พันธุ์ก็รู้สึกว่าหงุดหงิดเหลือเกิน เวลาที่ลูกเนี่ยดื่มนมค่ะ คิดว่าน่าจะออกนมไม่นานนี้แหละค่ะ จากที่ Lert Farm นะคะ ได้ไปเยี่ยมชมหลายๆคอกวัวฟาร์มวัวนะคะ ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ จะสังเกตเห็นได้ว่าทุกคอกค่ะ เขาเน้นการเลี้ยงแบบปล่อยทุ่งนะคะ แล้วก็การใช้รั้วไฟฟ้าในการกั้นเขตนะคะ การมีคอก การมีโรงเรือนที่ได้มาตรฐาน ก็เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ อีกอย่างหนึ่งคือไม่เห็นเขาให้อาหารที่เป็นเหมือนกับหัวอาหารข้นเลยค่ะ ส่วนมากที่เห็นนะคะ ก็จะมีหญ้าแห้ง ฟาง แล้วก็ข้าวโพดสับหมักค่ะ เป็นข้าวโพดหมักที่เก็บไว้ได้นานค่ะ แล้วก็หญ้าหมักด้วยค่ะ ส่วนมากในการเลี้ยงของเขาก็จะเน้นการเลี้ยงแบบธรรมชาติค่ะ แต่อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำไมวัวถึงได้อุดมสมบูรณ์ ก็คือหญ้าอุดมสมบูรณ์ น้ำอุดมสมบูรณ์ อาหารพร้อม ก็ทำให้วัวออกมาสุขภาพดีค่ะ โดยที่ไม่จำเป็นที่ต้องใช้หัวอาหารในการเสริมค่ะ การมีแม่วัวพื้นฐานที่ดี สายพันธุ์วัวที่ดี ก็จะทำให้การเลี้ยงวัวประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นค่ะ วัว Angus เป็นวัวสายพันธุ์เนื้อที่มีอัตราการแลกเนื้อที่สูง และก็เป็นที่นิยมแพร่หลายในการเลี้ยง เป็นวัวสายพันธุ์เนื้อที่มีแหล่งกำเนิดดั้งเดิมมาจากสกอตแลนด์ สำหรับการให้ลูก ลูกวัว Angus แรกเกิดจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า กิโลกรัม ถ้าอายุระหว่างหนึ่งปีจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบห้า กิโลกรัม แล้วก็ถ้ามีอายุสูงกว่า หนึ่งปีขึ้นไป จะมีน้ำหนักสูงสุดประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด กิโล สำหรับในการผสมข้ามสายพันธุ์ ในการพัฒนาสายพันธุ์ที่ดีขึ้น ประเทศสหรัฐอเมริกาได้นำสายพันธุ์ Angus ไปผสมกับสายพันธุ์บรามัน ได้ผลลัพธ์ออกมาก็คือสายพันธุ์แบงกัสค่ะ สำหรับคลิปนี้ ถูกใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Lert Farm วัวต้นน้ำบีฟมาสเตอร์ด้วยนะคะ สำหรับเช้านี้ แม่วัวทั้งหลาย ก็นอนกันอย่างสบายค่ะ อาจจะเป็นว่าอากาศเย็น เพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกค่ะ วัวก็เลย รีแลกซ์อย่างที่เราเห็นนี้นะคะ สำหรับในกลุ่มนี้นะคะ มีพ่อพันธุ์คุมฝูงแค่ตัวเดียวนะคะ คือพ่อพันธุ์ Angus ค่ะ ดูดีๆนะคะ อยู่ตรงกลางจอเลยค่ะ คือยังมองไม่ชัดค่ะ เพราะว่าทุกตัวนอนเหมือนกันหมดเลย เห็นไหมคะตัวนี้ นอนแผ่หลาสบายๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ไปเก็บภาพบรรยากาศวัวในฟาร์ม อยู่บนเดินเขานะคะ อยู่ที่หมู่บ้านหนูนาว มาให้ทุกท่านได้รับชมค่ะ อีกอย่างก็ไปศึกษาเรียนรู้ ไปดูว่าคอกเขาเป็นยังไง เขาให้อาหารยังไง เขาทำยังไงในฟาร์มของเขาค่ะ สำหรับฟาร์มนี้นะคะ เป็นฟาร์มที่เลี้ยงแบบธรรมชาติค่ะ ก็คือในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย เขาจะเน้นในการเลี้ยงแบบ happy farm ค่ะ การเลี้ยงแบบนี้เป็นที่นิยม แล้วก็ได้ราคาด้วยค่ะ ราคาของเนื้อที่มาจากฟาร์มวัวลักษณะนี้นะคะ จะมีราคาที่สูงกว่าราคาเนื้อทั่วไปค่ะ เพราะเป็นการเลี้ยงแบบธรรมชาติ เป็นการเลี้ยงแบบบีโอ ไม่ได้ใช้สารเร่ง ไม่ได้ใช้สารบำรุง ไม่ใช่ ไม่ได้ใช้อาหารที่เป็นอาหารบำรุง หรือว่าสำหรับวัวขุนค่ะ เป็นการเลี้ยงด้วยหญ้านะคะ เป็นการเลี้ยงแบบบีโอ เลี้ยงแบบธรรมชาติ แม้แต่อาหารวัวนะคะ อาหารวัว วิธีการในการปลูกข้าวโพด วิธีการในการปลูกหญ้า หรือว่าถั่วต่างๆนะคะ จะต้องมีการปลูกแบบบีโอด้วยนะคะ ไม่ใช้สารเคมีค่ะ แล้วก็ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีค่ะ คือประเทศสวิตเซอร์แลนด์เขาค่อนข้างเข้มงวดค่ะ ในเรื่องนี้ค่ะ จะต้องมีการมาตรวจมาเช็คมาตรฐานค่ะ เป็นระยะระยะค่ะ ไม่ใช่แค่ บี โอ นะคะ ก็คือว่าเขาทำจริง แล้วก็จริงจังค่ะ แล้วก็ซื่อสัตย์ต่ออาชีพของตัวเองค่ะ มิฉะนั้นเขาก็จะโดนยึดใบประกอบอาชีพในการเลี้ยงวัวค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชม และก็ขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Lert Farm วัวต้นน้ำบีฟมาสเตอร์ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ